โอ้โห ดูจากชุดแล้วเป็นไง ใส่ชุดมาจัดเต็มขนาดนี้ เมนูตรงนี้นี่สงสัยจะไม่ต้องเดาเลยใช่ไหมว่าเป็นอะไร เป็นอาหารจีนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ จะให้ดูว่ากระทะอันนี้นะคะ มันจะดูเหมือนเป็นทาโกยากิ แต่เราทำได้มากกว่านั้นอีก เราก็เลยจะจัดเมนูจีนมาให้นะคะ
เออ
ภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าไช้เถ่าก้วยนะคะ คนส่วนใหญ่อะที่จะรู้ว่าเขาจะเรียกขนมผักกาดบ้าง
อ่า อ๋อ
เรียกว่า carrot cake บ้าง อย่างเงี้ยฮะ
แครอทเค้กนี่คือฝรั่งคนเรียกอืม
อ่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า carrot cake แต่จริงๆอะมันใช้ใช้ไช้เท้าทำนะคะ
อ่าฮะ
เราก็เรียกว่าไช้เถ่าก้วย แล้วเราเห็นอย่างนี้นะ โดยปกตินะ ไช้เถ่าก้วยอะ
อืม
ขั้นตอนการทำอ่ะมันจะต้องมีความยุ่งยากตรงที่ว่ามันจะต้อง
เอาไปนึ่งก่อนพอนึ่งเสร็จแล้วเราค่อยเอามาตัดเป็นแผ่นๆแล้วก็มาทอดนะคะ
แต่อันนี้ด้วยกระทะอันนี้นะคะ
อืม
เราสามารถลดขั้นตอนนะ เราไปกลิ้งลงในกระทะเลย เราไม่ต้องนึ่ง ง่ายมากบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วแกแล้วแกจะกิ้งแบบกลมๆเลยเหรอ
ฉันทำได้
เออ
เมนูนี้บอกเลยว่า gluten free นะจ๊ะเพราะใช้แค่แป้งข้าวเจ้าที่เมืองไทยมีแป้งมันสำปะหลัง
เออ เออ
เคล็ดลับของการทำมันคือเวลาเราขูดนะคะ เราจะขูดเหมือนเหลาดินสอนะ เพราะว่าเราอย่าไปขูดยาว ขูดยาวเดี๋ยวต้องมาตัดออกตัดออกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขูดอ่ะ ให้ขูดให้เป็นเหมือนเหลาดินสอให้แหลมๆเข้าไว้นะคะ แล้วมันจะได้ออกมาเป็นเส้นสั้นๆ เส้นมันก็จะสั้นๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราขูดแล้วออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เราอ่ะจะต้องเอามาล้างน้ำสักสองรอบก่อน แล้วก็ขยำไป ให้มันนิ่มๆหน่อยนึงแค่นั้นพอฮะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ และเพื่อสีสันสวยงามนะคะ เราก็จะใช้แครอทเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ทำเหมือนกันเลยก็คือเหมือนเหลาดินสออะ แล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ โดยปกติคนจีนดั้งเดิมอ่ะเขาจะไม่ได้ใช้ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะใช้เป็นขึ้นช่ายหรือไม่ก็จะเป็นพวกต้นหอมนะคะ เรามีเทคนิคในการหั่นนะคะ ก็คือเวลามันเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เราจะหั่นเป็นท่อนนะ แล้วก็กางมันหั่นแนวยาวไปก่อนพอมันเป็นเส้นแล้วเนี่ยเราก็หั่นขวางอย่างนี้ละเอียดละเอียด โอเค แครอทกับกับตัวหัวไชเท้านะคะ เทไปด้วยกัน แล้วก็เกลือขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วให้มันมีน้ำออกมาจากตัวทั้งตัวแครอททั้งตัวหัวไชเท้าเลยค่ะ แล้วพอ เขาสีเปลี่ยนเราจะเห็นว่าไชเท้าเขาอะจะสีเปลี่ยนเป็นสีใสๆแล้วนะคะ แล้วมันก็จะมีน้ำออกมาเห็นไหม แล้วคราวนี้นะสิ่งที่เราต้องใส่เนี่ยก็คือสิ่งที่จะปรุงรสทั้งหลายนะคะกุ้งแห้งอ่ะถ้าให้อร่อยนะเราอ่ะจะเอากุ้งแห้งอ่ะไปทอดน้ำมันนิดนึงให้เขาหอมมีความหอมขึ้นมานะคะคราวนี้ก็จะใส่น้ำน้ำเนี่ยเราค่อยๆทยอยใส่ได้นะคะอย่าเพิ่งใส่หมดแล้วก็คนคนให้เข้ากันกันแล้วคราวนี้เราก็ใส่แป้งอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งมันใช้แป้งมันสำปะหลังบ้านเราเลย พวกน้ำอ่ะถ้าสมมุติว่าเราใช้แล้วอ่ะน้ำมันดูข้นไปอ่ะเราเพิ่มน้ำได้ถั่วลิสงต้มนะคะแล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เติมน้ำส่วนที่เหลือนะคะมันก็จะออกมาเหลวๆหน่อยนะคะเพราะสูตรเนี้ยมันจะไม่เหมือนสูตรที่จะไปนึ่งสูตรที่จะไปนึ่งอ่ะจะมีใส่น้ำน้อยกว่านี้นะคะอันนี้เราเพราะเราจะไปกลิ้งในกระทะเราก็เลยจะเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะแต่แต่แต่เราจะมาทำกันแล้วนะไม่ต้องรอกระทะร้อนก็ได้นะคะแล้วก็ฉีดสเปรย์ก็อยากได้ความเครียดอะไรอยากได้เอ่อความทอดๆหน่อยนึงยังไม่ต้องให้แบบร้อนมากก็ได้นะคะเพราะว่าเราอ่ะจะต้องมีเวลาในการเทส่วนผสมเวลาเทส่วนผสมนะคะให้เหลือที่เป็นน้ำแป้งเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะเราเอาเนื้อเนื้อลงไปก่อน ช่วงนี้ลงไปเลยค่ะเราจะได้มีเวลาเกลี่ยขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อนๆก่อนจะได้มีเวลาเกลี่ยนะคะเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันสุกเร็วไป เวลาเราดูอ่ะเราสังเกตนะคะว่าตัวส่วนผสมอ่ะมันจะมีตัวขั้นด้านข้างไว้อ่ะมันจะไม่ไหลเกินนี้นะคะ แล้วก็ยังเหลือน้ำน้ำไว้หน่อยนะอย่าเพิ่งใช้หมดเนี่ยพอเราสังเกตเห็นว่าส่วนผสมเขาอะเริ่มมีแห้งๆแล้วนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือพลิกขึ้นมาอย่างนี้นะคะให้เขาตั้ง ครึ่งหนึ่งขึ้นมา ตั้งครึ่งหนึ่งขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาครึ่งหนึ่งก่อนนะแล้วเราก็จะรู้ว่าอันไหนอะที่มันยังดูขาดขาดไป แล้วตอนนี้ถ้าสมมติทำไม่ทันลดไฟลงมามันร้อนเร็วเหลือเกินเตานี้ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ที่เราเหลือไว้อะเราเติมค่ะเติมหยอดหยอดหลุมไปตรงตรงที่แบบว่าดูแล้วยังขาดไปอะฮะมันจะได้กลมทั่วๆต้องพยายามเติมตอนที่ยังไม่สุกมากนะคะ เราคุมเอาไว้นะคะแล้วก็คอยเปิดฝามาดูซิว่าเหลืองแล้วหรือยังตอนนี้ step เนี้ยจะทำให้มันเหลืองเนี่ยเราเพิ่มเพิ่มไฟได้นะคะไม่ต้องหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วแล้วก็พอด้านหนึ่งเหลืองแล้วเราก็จะกลิ้งกลิ้งให้เขาเหลืองทุกด้านนะคะถ้ายังไม่เหลืองก็คุมไว้ก่อนมันก็จะเป็นเหมือนการการ steam ด้วยในตัวทอดไปด้วยในตัวง่ายใช่ไหม ข้อดีของอันเนี้ยก็คือความร้อนน่ะกระจายค่อนข้างเสมอกันนะคะ เพราะไม่งั้นเวลาเราทำอ่ะมันจะมีมุมนึงสุกเร็วมุมนึงที่แบบสุกช้ากว่าแต่อันเนี้ยใกล้เคียงกันค่ะ เวลาเสร็จเราจะเสร็จใกล้ๆกันหมดเลย โห
นี่มึงหูอีกละ
ไม่หูก็ได้
มึงต้องมีอะไรสักอย่าง
น่ากินมากเลย คุณผู้ชมค่ะ
เออ ยอมรับว่าน่ากินจริงๆแล้วก็มีฝีมือแต่อันนี้เขากินอะไรเอาจริงๆอะ
กินกับน้ำซอสเดี๋ยวกินให้ดูซีอิ๊วดำหวานเหมือนที่เรากินกับอ่าอ่าอย่างนั้นแหละ
ที่เหมือนเรากินอะไรเป็นปักกิ่งอย่างนั้นน่ะเหรอ
แต่ว่าเราควรตัดรสนิดนึงอ่ะเป็นน้ำเราจะชอบกินกับแบบซอสศรีราชาอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อซอสพริกนั่นเอง
ใช่
อืม
อันนี้จะเป็นซอสพริกแล้วก็ซีอิ๊วที่ซีอิ๊วหวาน
ซีซีอิ๊วหวาน
อ่า
นี่ดูดีนะเนี่ยเฮ้ย
เหมือนใช้แถวกุ้ยนั่นแหละเห็นไหม
ก็ก็ไม่ได้ต่างจากไชใช้เท้าโกยธรรมดาเลยนะเอาจริงๆแล้วก็รัดวิธีไปด้วยไม่ต้องมีหม้อนึ่งด้วย
ใช่
ดูดี
ชิมซิ ไม่ได้อวยกันเองนะชมว่าอร่อยใช่ไหมฉันรอฟังอยู่
ฮะ เดี๋ยวก่อน
อร่อยสินะ
มันต้องเอาความจริง
อืม อืม
เฮ้ยอร่อยไม่น่าเชื่อ
อืมนุ่มด้วย
อืม
มันดีมันดีโอเคสูตรเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ด้านล่างนะคะสามารถไปทำตามได้เลยบอกเลยการันตีว่ามันดีจริงๆนะคะแล้วถ้าใครอยากจะทำตามนะคะอยากได้กระทะทากงทาโกะอย่างเงี้ยค่ะไอตัวฮอตเพลทตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะ
ไปกินกันเถอะ
ใช่
ไม่ไหวแล้ว
โอเคดีมาก
ไป ไป